ชื่อมาลานะคะ เป็นเจ้าของร้านแพรชมพูนะคะ เป็นร้านดอกไม้ที่ตั้งอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ก็เรามีบริเวณที่ตั้งของเรานี่คืออยู่ที่กาดนิ่มซี่เสงถนนซุปเปอร์เนี่ยค่ะ ก็ช่วงการระบาดของโควิดที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเราได้รับผลกระทบพอสมควรนะคะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมาที่หน้าร้านนะคะ ก็เลยเน้นที่ว่าจะให้ Delivery มากกว่าเดิม ซึ่งมีอยู่แล้วก็จะมีให้มากขึ้นนะคะ ก็เมื่อก่อนก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดนะคะ เราก็มีการดูแลความสะอาดระดับหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะออกจากร้านเนี่ยดอกไม้ทุกอย่างเนี่ยทุกช่อจะต้องสด แล้วก็มีน้ำที่สะอาดสเปรย์นะคะ แต่ทีนี้พอเริ่มมีการแพร่ระบาดเราเริ่มตระหนักนะคะว่า ถ้าลูกค้าเข้ามาในร้านหรือว่าดอกไม้ที่จะไปส่งให้กับลูกค้าเนี่ย จะต้องได้รับความปลอดภัยระดับหนึ่ง เพราะว่าตัวเราเองก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องเวลาสั่งของเงี้ยกลัวเชื้อติดกลับมา ดังนั้นเนี่ยเวลาเราขายเนี่ยเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้รับความ มั่นใจระดับหนึ่งว่าช่อดอกไม้ของเราเนี่ยทุกช่อเนี่ยจะได้ต้องต้องการ จะผ่านการฆ่าเชื้อทุกกระบวนการนะคะ ก็เริ่มจากผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีออ ยอนะคะ แล้วก็ต้องมีมาตรฐานการรับรองที่ได้มาตรฐาน ซึ่งผ่านการทดสอบแล้วก็ใช้ในโรงพยาบาลเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยได้เอามาใช้กับที่ร้าน แล้วก็ลองทดสอบดูแล้วด้วยว่าพอเรามาสเปรย์ที่ดอกไม้สดเนี่ยเราทิ้งไว้หนึ่งวันเนี่ยมีความผิดปกติอย่างไรก็ ก็คือมันไม่เหี่ยว แล้วก็ที่เราเห็นกันจากการอ่านจากผลการ ทดลองทดสอบนะคะ ก็คือว่าสูดดมไม่เป็นอันตราย เราจึงมั่นใจว่า สิ่งที่ลูกค้าได้รับเนี่ยในเมื่อเราปลอดภัยลูกค้าก็ต้องปลอดภัยอะค่ะ ก็อยากฝากไปถึงลูกค้าแล้วก็ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ เพราะว่า เนื่องจากว่าช่วงนี้เราเราเองก็ต้องตระหนักอะค่ะถึงการกระจายของเชื้อค่ะเราก็เลย จะป้องกันทุกๆขั้นตอนนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้มีส่วนในการที่จะช่วยป้องกันการกระจายเชื้อ แล้วก็ลูกค้าจะได้รับความปลอดภัยในการรับดอกไม้ทุกช่อนะคะ เพื่อความสบายใจแล้วก็ที่สำคัญคือเรามั่นใจว่าเราเรา เจ้าของร้านหรือว่าคนที่พนักงานที่ทำงานกับเราเนี่ยได้รับความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ